ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ การให้ทัศนะ ส่วนตัวมวยรักมวยชอบ ในรายการมวยไทย7สีวันที่ 30 มกราคม 65 คู่แรกนี้ เป็นการพบกันระหว่างเมฆพลันชัยจะพบกับหนึ่งปัตภีโรงเรียนกีฬาลำปางในพิกัด 117 ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าเมฆพลันชัยน่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธที่หลากหลาย อาวุธที่รวดเร็วกว่า น่าจะเอาชนะเจ้าหนึ่งปัตภีโรงเรียนกีฬาลำปางที่ดูว่าเป็นมวย ทรงคล้ายๆกันจังหวะฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลาย ลูกบูลูกสู้ดีแต่ยังดูว่าเหลี่ยมมวย จะเป็นรองจึงให้เมฆพลันชัยน่าจะ ใช้ลูกจังหวะฝีมือเอาชนะได้ คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างมหาสมุทรยูฟ่า SCR แป๊ะบินบุรีหรือมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบย จะพบกับจอร์จพลันชัยในพิกัด 117 ปอนด์มวยคู่นี้ ผมยัง ให้ดูไปก่อนว่าเจ้าจอร์จพลันชัยนี้ดูว่ามาดีสมบูรณ์ ดูแข็งแรงแข็งแกร่ง ร่างกายดีหรือเปล่าถ้ามาดี ผมให้เข้าลองไปที่เจ้าจอร์จพลันชัยน่าจะใช้ลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจได้มาตรฐาน น่าจะเดินปั้มตี ไปเอาชนะเจ้ามหาสมุทรยูฟ่า SCR ที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยมีศอกเสริม เข่ายัดไส้แต่ยังดูว่าเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่ จึงให้ลองไปที่จอร์จพลันชัยน่าจะเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างเพชรนำโชคสจโต้งปลายจีนจะพบกับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินในพิกัด 112 ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าเพชรนำโชคสจโต้งปลายจีนน่าจะใช้ลูก จังหวะเตะต่อยหนักแรง จังหวะฝีมือก็ได้ลูกบูลูก สู้ดี น่าจะใช้ลูกหนักลูกแรง ลูกจังหวะฝีมือที่ว่องไว นอกได้ในดี น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินที่ดูว่าเป็นมวย เขาปั้มตีเองดูว่ากว่าจะเข้าตีเขาได้น่าจะ ช้าไปก่อน จึงให้เพชรนำโชคสจโต้งปาจีนน่าจะเอาชนะได้ คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเขี้ยวพลันชัยจะพบกับเพชรไพลินสจโต้งปาจีนในพิกัด 119 ปอนด์มวยคู่นี้ยังดูว่าเจ้าเขี้ยวพลันชัยนี้เคยเอาชนะมาได้ ครั้งก่อนน่าจะใช้ ลูกจังหวะฝีมือหลากหลาย ลูกเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าน่าจะเอาชนะ เจ้าเพชรไพลินสจโต้งปาจีนที่รู้ว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ เข่าปั้มตียังดูว่าน่าจะเสียเปรียบรูปร่าง ดูว่ากว่าจะตีเขาได้ เป็นมวยอาวุธออกอาวุธช้า จึงให้เขี้ยวพลันชัยน่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ 80% เมฆพลันชัย และมวยชอบ 90% เพชรนำโชคสจโต้งปาจีน